สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ คลิปนี้เราจะมา Unbox eReader ตัวใหม่ของเราให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นน่าดูเลยนะ <laughs> ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Bigme S6 Color Plus Lite นะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วนะคะว่า eReader จริงๆแล้วมีอยู่หลายยี่ห้อมากๆค่ะ แต่ว่าที่มีตัวแทนจัดจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบรนด์นะคะ ก็คือ Boox กับ Meebook นะคะ Bigme เนี่ยก็เป็นแบรนด์ eReader ที่น่าสนใจมากๆค่ะ เราอยากจะลองใช้มานานละนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีตัวแทนจัดจำหน่ายในไทยนะตอนนั้น ก็เลยไม่มีโอกาสได้ใช้สักทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนมีข่าวดีค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายในไทยแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือร้าน EreaderPlus เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยค่ะสำหรับ Bigme S6 Color Plus เนี่ยเรารู้สึกว่านอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของการอ่านแล้วเนี่ยเขายังเป็น e-reader ที่มีที่ทางเฉพาะของเขาอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจคุณคนนี้นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันดีกว่าค่ะ เมื่อแกะออกมาก็จะเห็นเป็น 2 กล่องนะคะ กล่องบางๆ กล่องแรกกล่องนี้เป็นเคสนะคะ ค่อนข้างสวยเลยแหละนะคะ สีดำแล้วก็มีเจาะรู <laughs> สำหรับกล้องด้วยนะคะอ่ะ เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่ 2 กันค่ะ เปิดออกมานี่เจอตัวเครื่องแล้วค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่า S6 เนี่ย Bigme S6 Color Plus เนี่ยนะคะ ชื่อของเขาเป็น S6 ก็จริงนะคะ แต่ว่าขนาดหน้าจอของเขาอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ ชิ้นแรกที่เจอก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีปากกานะคะ โอ้กลมๆ โอเคเลยนะ แล้วก็มีอะไรอีก สายชาร์จนะคะ ตัวนี้เป็นทั้งสายชาร์จ แล้วก็ส่งข้อมูลได้ด้วยนะ Type C USB นะคะ กล่องเล็กๆ กล่องนี้นะคะ น่าจะเป็นนิปส์นะคะ หัวปากกานะ เอาไว้เปลี่ยนนะคะโอเค แกะออกมานี้นะคะ จะเป็นตัวจิ้มถาดนะคะ จิ้มถาดใส่ Memory Card นะคะ นั่นแปลว่าตัว Bigme S6 Color ตัวนี้สามารถใส่ Memory Card ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนหัวปากกานะคะ แถมมาให้ 2 อันนะคะ โอเคเลยนะ เพราะว่าเวลาเราเขียนไปเขียนไปเนี่ย หัวปากกามันก็จะสึกไปทู่ไปนะคะ การมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อแยกเองน่าจะราคาไม่เบาเหมือนกันนะ มาดูที่ตัวปากกากันก่อนค่ะ Bigme S6 Color เนี่ยค่ะ แถมปากกามาให้ด้วยนะคะ ตัวปากกาของเขาค่อนข้างจะใหญ่เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกหนักนะ เบาค่อนข้างเบาเลยนะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างนะคะ สามารถสลับปากกายางลบได้ในขณะที่เราเขียนนะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือใช้เป็นรีโมทเปลี่ยนหน้าในตอนที่เราอ่านหนังสือก็ได้นะ
ใหญ่หน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะคะ เบา ค่อนข้างเบา เบามากเลยแหละ
มาดูกันที่ตัวเครื่องก่อนดีกว่าค่ะ Bigme S6 Color นะคะ เป็น eReader ขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้วนะ หน้าจอเทานิดนึงนะคะ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของ eReader ที่เป็นจอสีนะ เขาจะไม่ได้ขาวเหมือน eReader ขาวดำทั่วไปนะคะ เมื่อเปิดมาก็นี่เจอซองพลาสติกหุ้มแบบนี้นะคะ เราค่อนข้าง <laughs> ประทับใจแพคเกจจิ้งนี้พอสมควรนะคะ คือในตรงซองเนี่ยเขาพิมพ์ติดไว้หมดเลยนะว่าตรงนี้เป็นปุ่มอะไรอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันช่วยได้พอสมควรเลยนะคะ แกะออกมาแล้วสวยงามมากนะคะ ขอบเครื่องสีขาวนี่ <laughs> เรายังไม่เคยมี eReader ที่เป็นสีขาวเลยนะ ตัวนี้สีขาวน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หน้าจอตัวนี้ 7.8 นิ้วนะคะ เป็นจอของ Kaleido 3 นะคะ มีทั้งสีและขาวดำนะ ขาวดำเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 300 ppi นะคะ แล้วก็สีอยู่ที่ 150 ppi ค่ะ ใช้ CPU Octa Core 2.3 GHz นะคะ RAM 4 GB มีความจุเครื่องอยู่ที่ 64 GB นะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่ SD card เพิ่มได้อีกนะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะคะ น้ำหนัก 310 กรัมค่ะ โอ้ ไม่ได้เยอะเลยนะ จับขึ้นมานี่คือแบบเบาอะ 3 ขีดนิดๆเอง เบานะคะ สัมผัสแรกที่หน้าจอคือเรารู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนกับ eReader เครื่องอื่นๆที่เราเคยมีอะ มันจะสาก มันจะหนึบนิดนึงอะค่ะ เหมือนกระดาษจริงๆเลย
เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามัน หนึบอะตัวนี้เขาไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ รู้สึกเลยว่ามันหนึบหนึบหนึบมือนะคะ
ที่ชาร์จจะอยู่ด้านล่างนะคะ พร้อมกับไมโครโฟน 2 ตัวค่ะ ข้างบนจะเป็นลำโพงนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครต้องการเก็บความลับนะคะ ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับ eReader เครื่องนี้ของเรา ก็สามารถตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือของตัวเองไว้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสล็อต SD card นะคะ สามารถใส่ความจุเพิ่มเติมได้อีกค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็เป็นจุดชาร์จปากกานะคะ
ก็แปะลงไปอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเอาปากกามาเสียบมาชาร์จตรงนี้ได้เลยค่ะ
ได้ยินไหม ค่อนข้างแรงดีนะ ก็ติดได้ดีนะคะ
แรงดูดกับปากกาเนี่ยติดกันได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ปากกาเขากลมนะคะ แล้วก็ขอบของตัวเครื่องก็กลมด้วยนะคะ เราว่ามันก็อาจจะสลัดแล้วแบบถ้าสลัดแรงๆก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้ง่ายเหมือนกัน อันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ อาจจะต้องใช้เคสช่วยในการยึดติดกับปากกาด้วยนะคะ ส่วนจุดๆตรงนี้นะคะ จะเอาไว้ติดกับตัวเคสนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเขาจะเชื่อมต่อกับเคสไปเพื่ออะไรค่ะ มาเปิดเครื่องดูกันบ้างค่ะ เมื่อกี้เราลืมบอกไปค่ะ ตัว Bigme S6 Color Plus Lite เนี่ย มีทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังมาให้เราด้วยนะคะ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะคะ ส่วนกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านค่ะ โดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ย eReader ส่วนใหญ่จะไม่มีกล้องมาให้เรานะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้อ่านหนังสืออย่างเดียว ก็คือไม่รู้ว่าจะเอากล้องมาทำอะไรใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรามองว่ามันกึ่งจะเป็นแท็บเล็ตไปแล้วนะคะ กล้องหลังก็เอาไว้ถ่ายเอกสารนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็คงจะเอาไว้เซลฟี่นะ ใช้เวลาเปิดเครื่องไม่นานเลยค่ะ โผล่มาถึงหน้าแรกนะคะ หลังจากเปิดเขาจะให้เราตั้งค่าภาษาก่อนนะคะ มีภาษาเกือบทุกภาษาเลยนะคะ และที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยค่ะ ภาษาไทยที่แปลมาก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมเราว่าก็อ่านเข้าใจได้ง่ายอยู่นะ มาถึงเขาก็ให้เราจับคู่กับปากกาก่อนนะคะ ก็ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราต่อ Wi-Fi นะคะ เพื่อที่จะตั้งค่าอื่นๆต่อไปค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องนะคะ ปัดซ้ายปัดขวาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ตั้งก็ default ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตั้งที่หลังได้ จากนั้นจะให้เราสร้าง Account ของ Bigme นะคะ ซึ่งใครจะทำตอนนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครยังไม่อยากทำก็ไม่ซีเรียส กดถัดไปได้เลยค่ะ เข้ามาหน้าแรกเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นค่ะ ปุ่มไหนปัดยังไง แปลว่าอะไร สัญลักษณ์นี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเรียนรู้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ยากนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ <laughs> คือเราไม่เคยใช้ Bigme มาก่อนอะตอนหน้าแนะนำอะเราก็กดผ่านๆไปอย่างเงี้ย ก็ยังรู้เรื่องอยู่นะคะ เข้าใจได้นะคะ มันมีความคล้ายกับ MeBook มากๆค่ะ สิ่งที่เราชอบในหน้านี้ก็คือด้านข้างค่ะ แถบด้านข้าง เขารวบรวมแอปสำคัญที่แบบน่าจะใช้บ่อยๆ หรือว่าจำเป็นเงี้ย รวบรวมมาไว้ในแถบเดียวด้านข้าง เรารู้สึกว่ามันเท่ดีค่ะ แต่บังเอิญว่าเราเลือกการตั้งค่าเครื่องเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคำแปลของแอปต่างๆเนี่ยมันก็ฟังดูแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ถ้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเข้าใจง่ายกว่านี้ค่ะ เราสังเกตว่าสีของเขาเนี่ยจะสวยสดใสมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับตัว BooksTab Ultra C ตัวเดิมที่เรามีนะคะ ตัวนั้นสีเขาจะออกซีดๆกว่านะคะ ไม่ค่อยสดใสเหมือนกับ Bigme S6 Color นะคะตัวนี้สีเนี่ยรู้สึกสดใสมากนะ ในคลิปนี้เราไม่ได้เปิดไฟ front light เลยนะคะ Bigme S6 Color Plus ตัวนี้ค่ะ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 11 นะคะ แล้วก็มี Google Play Store มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ eReader ตัวใดที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นั่นหมายความว่า eReader ตัวนั้นสามารถโหลดแอปอื่นๆ มาใช้งานได้นะคะ ที่เป็นแอป Third Party นะคะ เช่น ถ้าคนที่อ่านหนังสือนะ โดยเฉพาะคนไทยบ้านเราเนี่ย เราอ่านหนังสือผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น MEB Pinto BookWalker Readalike ใช่ไหมคะ หรือจะเป็นแอปอื่นๆ นอกจากแอปอ่านหนังสือก็ได้ เช่นแอปจดโน้ตต่างๆ นะคะ Facebook YouTube ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์คนไทยที่ใช้แอปหลากหลายอย่างเรามากค่ะ ตัวแอปพื้นฐานที่เขาให้มาด้วยตั้งแต่แรกก็น่าสนใจแล้วก็เยอะมากนะคะ คือเราอาจจะต้องทำเป็นอีกคลิปนึงอะรีวิวอธิบายแยกไปเลยค่ะ เพราะเราคิดว่าตัวแอปพื้นฐานของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆที่เราเคยใช้มานะคะ มันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวค่อยเก็บไว้คุยกันทีหลังแล้วกันนะ มาดูเรื่องการจดบันทึกกันบ้างค่ะ Bigme เขาโปรโมทพอสมควรเลยนะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของการจดบันทึกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการประชุมค่ะ อันนี้เราเข้ามาในหน้าของการจดบันทึกการประชุมนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น กล่องเครื่องมือนะคะ ที่มีหัวปากกาต่างๆนะคะยางลบอะไรเงี้ยรูปแบบหนังสือรูปแบบกระดาษอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราเลือกไว้สำหรับการจดโน้ตประชุมนะคะ ตัวเลือกอุปกรณ์ในการบันทึกค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะ แล้วก็มีสีด้วยนะคะ สีก็สดใสนะคะ เป็นแบบสีพื้นฐาน อุปกรณ์ต่างๆ และก็สีต่างๆเนี่ย คล้ายๆกับ BooksTab Ultra C ตัวเดิมที่เราใช้อยู่เลยค่ะ มาลองเขียนดูกันค่ะ feeling การเขียนอะเราชอบมาก เขียนสนุกมากนะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกตอนแรกว่าหน้าจอเขาจะมีความสากความหนึบอะค่ะ เหมือนกับติดฟิล์มกระดาษมาแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย เลยทำให้รู้สึกว่าเขียนแล้วเหมือนเขียนบนกระดาษจริงๆนะคะ อันเนี้ยความรู้สึกจะแตกต่างจาก BooksTab Ultra C ตัวเดิมที่เราใช้ค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ มาดูที่ตัวเคสกันบ้างนะคะ เคสที่แถมให้เนี่ยคือโอ้โหสัมผัสคือดีมากนะคะ มีความเงาแล้วก็ดูเป็นพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเจาะรูไว้สำหรับ กล้องถ่ายรูปด้วยนะคะ เผื่อเราใส่เคสด้วยแล้วก็จะถ่ายรูปไปด้วยนะคะ แล้วก็เปิดออกมาตรงนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับเชื่อมต่อกันกับตัวเครื่องนะคะเห็นปุ่มตรงนี้ไหมก็เอาเครื่องใส่เข้าไปเลยค่ะ เมื่อประกอบร่างกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเคสก็จะกลายเป็นปุ่มกดเปลี่ยนหน้าให้ด้วยนะคะสามารถกดเปลี่ยนหน้าขณะที่เราอ่านหนังสือได้เลยนะคะ จะไปด้านหน้าหรือว่าไปด้านหลังก็ได้ค่ะ แล้วเรายังตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ว่าจะใช้ปุ่มนี้เป็นเปลี่ยนหน้าหรือว่าเพิ่มลดเสียงค่ะ โอ้โห สีสวยจริงๆนะคะ สีสดใสแล้วก็สวยมากนะคะ เวลาอ่านหนังสือแล้วมีสีมันก็จะแบบอ่านสนุกขึ้นอีกนะ เมื่อใส่เคสแล้วเราว่ามีข้อเสียอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นค่ะ คือตัวเครื่องเนี่ยเบาเลยนะ สามารถจับมือเดียวได้สบายๆนะคะ แต่ว่าพอใส่เคสไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ จับมือเดียวอาจจะก็ได้อยู่แหละ แต่ก็ลำบากหน่อยนะคะ ต้องใช้2มือประคองนะคะ อ่ะ ตรงจะงอยด้านข้างนี้นะคะ เขาเอาไว้เก็บปากกานะคะ เอาปากกาแมะไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดตึ๊บตรงนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กนะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ สามารถเก็บปากกาให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิมนะคะ สะบัดแรงๆก็ไม่หลุดแล้วนะคะ อันนี้คือดีมากค่ะ สำหรับตัวเคสเนี่ยเขาจะไม่ได้หุ้มทั้งหมดนะคะ จะยังคงเปลือยขอบอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากให้เครื่องเป็นรอยเงี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เวลาเก็บเวลาถือเนาะ ตัวเคสเป็นเคสแม่เหล็กนะคะ สามารถเปิดปิดแบบ auto sleeve อะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเคสมีส่วนที่เราไม่ชอบอยู่นิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ จะงอยด้านข้างอะที่เขาเอาไว้เหน็บปากกา เก็บปากกาค่ะ คือไอตอนที่เขาเก็บปากกาคือมันดีมากนะคะ ปากกาไม่หลุดนะ แต่ว่าในเชิงที่แบบอ่านหนังสืออะตรงนี้จะค่อนข้างเกะกะนิดนึงนะคะ คือแบบไม่รู้จะพับเอาไปไว้ตรงไหนยังไงดีอะไรเงี้ย แม้กระทั่งตอนเขียนก็ยังรู้สึกเกะกะนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้จริงๆอะเราคงถอดเคสออกนะคะ แล้วก็ใส่เคสไว้เฉพาะตอนที่เก็บแล้วก็พกพาเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือความประทับใจแรกที่เรามีต่อ Bigme S6 Color Plus Lite ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างชอบเลยแหละนะ โดยสรุปนะคะ เจ้าตัวนี้เป็น e-reader ที่มีความครบเครื่องค่ะ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเป็น e-reader ก็แทบจะไม่ได้แล้วนะ <laughs> ต้องเรียกว่ามันเป็นตัวแท็บเล็ตที่มีหน้าจอ e-ink อย่างนี้จะดีกว่านะคะ ตัวเด่นของหน้าจอ e-ink ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาถนอมสายตาค่ะ ใช้ทำงานใช้อ่านอะไรเงี้ย คือแบบทำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ไม่ปวดตานะคะ ขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้วเนี่ยสำหรับเรานี่คือเป็นไซส์ที่เราแนะนำทุกคนที่เป็นมือใหม่ และแบบอยากจะเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าตัว 7.8 นิ้วเป็นแบบ มันเป็นพื้นที่ที่เพียงพอทั้งสำหรับการอ่านหนังสือ การจดบันทึกและการวาดภาพก็ได้นะคะ จะอ่านเล็กก็ได้อ่านใหญ่ก็ได้ค่ะ และด้วยความที่ตัวนี้เป็นหน้าจอสีนะคะทำให้อ่านสนุกขึ้นแล้วก็จดบันทึกได้สนุกขึ้นด้วยค่ะ พูดถึงเรื่องการจดนี่เราชอบมากๆเลยค่ะ ฟีลลิ่งในการจดดีมากนะคะ หนึบหนับเหมือนกับเขียนบนกระดาษจริงๆค่ะ ปากกาที่ให้มาก็ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะใหญ่ไปหน่อย แต่ว่าก็เบาแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เราสามารถเชื่อมกับลำโพงบลูทูธก็ได้ ตัวแป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ เผื่อใครจะใช้เป็นแท็บเล็ตในการทำงานค่ะ และด้วยความที่มีกล้องคู่นะคะ หน้าด้วยหลังด้วยเนี่ย เราว่าเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในการแบบโน้ตอะบันทึกประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เซลฟี่ตัวเอง ถ่ายรูปอาหารที่กินอะไรเงี้ย เขียนเป็นไดอารี่ประจำวัน น่าจะทำได้สนุกมากขึ้นค่ะ มาถึงค่าตัวของคุณคนนี้กันบ้างนะคะ Bigme S6 Color Plus Lite เนี่ย ราคาอยู่ที่ 15,990 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้เราจะได้ตัวเครื่อง เคสหนัง ปากกา พร้อมหัวปากกามาด้วย 2 หัวนะคะ แล้วก็การรับประกันที่นานถึง 2 ปี นานสุดในตลาด eReader ตอนนี้เลยค่ะ ขอเพียงแค่เราเก็บบัตรรับประกันไว้ให้ดีก็พอนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada พิมพ์ชื่อร้าน eReaderPlus เข้าไปได้เลยค่ะ หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปแกะกล่องก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลองใช้ดูนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าประทับใจอะไรบ้าง รวมถึงลองใช้แอปต่างๆให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจัดเต็มรีวิวให้หมดเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณคนนี้เขามีที่ทางเป็นของตัวเองค่ะ เขามีความโดดเด่นบางอย่างนะคะ และเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะคงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่มาจนถึงตอนนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ